นับว่าเป็นเกมมือถือที่สาวกเกมเมอร์ทั้งหลายต่างรอคอยกันไม่น้อยเลยค่ะ หลังจากที่ตัวเกมได้เปิดตัวออกมาได้สักพักแล้วกับซีรีส์เกมดังในอดีต ที่พยายามทำเวอร์ชันเกมมือถือออกมากับเกมที่มีชื่อว่า Diablo Immortal เกมใน Action RPG จากค่าย Blizzard Entertainment ที่ได้มีการออกมาประกาศกันอีกหนหนึ่งว่าจะทำการขอเลื่อนไทม์ไลน์การเปิดให้บริการของเกม Diablo Immortal ออกไปก่อนค่ะ เนื่องจากตอนนี้ทางทีมผู้พัฒนาขอปรับปรุงตัวเกมให้ดีมากขึ้น แล้วก็จะขอเลื่อนออกไปเปิดให้บริการอีกทีในช่วงปี 2022 ในช่วงครึ่งแรกของปีหน้านั่นเองค่ะ โดยเกมนี้ก็มีการเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างเกม Diablo 2 Lord of Destruction และก็เกม Diablo 3 ซึ่งทางผู้เล่นสามารถเลือกสายอาชีพจากทั้งหมด 6 สาย มีระบบการต่อสู้ เอฟเฟกต์ที่ดูดี มีทั้งระบบการเล็งยิง สามารถกดทักษะ skill ด้วยตนเอง รวมไปถึงระบบ dungeon อันดูน่าเล่นที่คุณสามารถเล่น multiplayer ออนไลน์ หรือจะชวนเพื่อนๆมาสนุกด้วยกันก็ได้ค่ะ ในส่วนของการปรับปรุงเกมในครั้งนี้ก็ไม่ได้มีการเจาะจงนะคะว่าทางทีมผู้พัฒนาจะทำการปรับปรุงเนื้อหาหลัก หรือว่าตอนจบของเกมแต่อย่างใดค่ะ คาดว่าจะมีการเสริมระบบเกม PVP ระบบ PVE การเคลื่อนไหว การบังคับตัวละคร เสริมระบบการพัฒนาตัวละคร และก็มีการพัฒนารูปแบบ gameplay ให้ดูเล่นง่ายดู smooth มากขึ้น สาวกที่ชอบเกมซีรีส์นี้คงต้องอดใจรอกันหน่อยนะคะ หากว่าใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากจะอัปเดตเกมอื่นๆอีก มาดูที่ช่อง VisualGamerTH ของเรากันได้เลยค่ะ มากดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนรอดูคลิปมาใหม่กันได้อย่างต่อเนื่องเลยนะ